ดีงับวันนี้เรามาเล่น dandysworld นะงับพอดีเพื่อนเชิญ เราไปเล่นแต่เพื่อนดันไปเล่นกับ คนอื่นเลยได้เล่นงับวันนี้เราเล่นคนเดียวงับ
ระบบพูดยาวจังว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นหรอก
นี่พูดระวังหน่อยเด็กดูเยอะ
ระบบเคร
โอ้โห กล่องช็อกโกแลตแต่ตอนนี้ของเต็มเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน
ระบบเงียบเพื่อ
ก็หาเครื่องอยู่ ไปดีกว่า
ระบบเจออีกเครื่องละ ระบบเดี๋ยวเพิ่มความเร็วขึ้น ระบบเพิ่มเร็วขึ้นคูณ 3 แล้วกัน
ต่อจากนี้เราต้องใช้สมาธิในการปั่นเครื่องเพราะฉะนั้นเราจะเงียบหน่อยนะครับ มาจากไหนเนี่ยเจ้าโบเน่า
ระบบหาอีกเครื่องเหอะ
ก็ได้หาก่อนนี่อยู่ไหน ขอบคุณสำหรับของแย่ๆอย่างน้อยก็มีของดีอยู่นิดหน่อย
ระบบบักสำรวยเป็นไรว่าปกติไม่เคยขายของดีนะ ถ้าขายผ้าพันแผลไม่ก็กล่องช็อกโกแลตจะดีกว่าอีก
โอ้ยเลิกพูดแล้วไปกันฉันต่อไป
ก็ได้ค่ะค่ะคุณแม่
เงียบๆด้วยจะปั่นเครื่องแต่หาเครื่องก่อน
ระบบเคร
นานใช้ได้ หมุนไปหนึ่งช็อต
ระบบนานเกินไปแล้วตัดบทเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนสิไม่นี่ตัดตอนอยู่ชั้นที่7เลยเหรอ
ระบบก็มันนานอะ
โอเคช่างมันขอให้คุณสี่ต่อ
ระบบอะไรนะแค่คูณ3พอ
บอกให้คุณสี่ก็คุณสี่สิ
ระบบก็ได้
ว้าวสวัสดีเจ้าแปลงทาสีเก่า